สวัสดีครับ ใครที่เพิ่งเริ่มทำช่อง YouTube ใหม่ ๆ นี่คงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่ช่องเราจะโตสักที บางทีอาจจะต้องรอกันแบบ 6 เดือน เป็นปีเลยนะ
ใช่ค่ะ รอนานมาก
วันนี้เราเลยจะมาคุยข้อมูลกันครับ ทั้งจากกูรูอย่างคุณเซียนเป็ด บทวิเคราะห์โซเชียลมีเดียต่างๆ เว็บบอร์ด หรือแม้แต่ข้อมูลการตลาด เพื่อกลั่นออกมาเป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ ให้โปรโมทช่อง YouTube ได้เร็วขึ้น แบบไม่ต้องรออย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ คือเป้าหมายเราคือหาทางลัดให้ช่องเป็นที่รู้จักเร็วขึ้น แบบไม่ต้องไปพึ่งอัลกอริทึม YouTube อย่างเดียว ซึ่งบางทีมันก็คาดเดาไม่ได้เนาะ
ครับครับ
เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มีทางไหนบ้าง เราจะใช้ประโยชน์จากมันยังไงให้มัน work ที่สุดค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นคำถามแรกเลย ทำไมการรอเฉยๆมันถึงไม่ค่อย work สำหรับมือใหม่ล่ะครับ
อ๋อค่ะ คือประเด็นหลักเลยนะที่คุณเซียนเป็ดชี้ไว้คือการรอมันนานไปเนี่ยแหละค่ะ
นานไป
ใช่ค่ะ 6 เดือนหรือเป็นปีนี่มันนานพอที่ทำให้หลายคนท้อแล้วก็เลิกไปก่อนเยอะเลยค่ะ
จริงด้วยครับ เข้าใจเลย
ถูกต้องค่ะ การโปรโมทเชิงรุกเนี่ยเลยสำคัญมากๆ มันช่วยเร่งให้คนเห็นเราเร็วขึ้นไงคะ แล้วก็เข้าใกล้การเปิดสร้างรายได้ไวขึ้นด้วย
อือหือ
จุดเริ่มต้นง่าย ๆ เลยนะ ที่คุณเซียนเป็ดเน้นมากๆ คือการทำความเข้าใจเรื่อง keyword นะคะ
keyword คำค้นหา
ใช่ค่ะ คำค้นหาที่คนใช้จริง ๆ เอามาตั้งชื่อคลิป ตั้งชื่อวิดีโอ คือไม่ใช่แค่ให้ YouTube รู้จักเรานะ แต่เพื่อให้ Google ค้นเจอเราด้วย
อ๋อ ครับครับ คือให้เจอได้จากทั้งสองทางเลย เข้าใจแล้วครับ แล้วพอเรามีวิดีโอดีๆ แล้ว มี keyword พร้อมแล้ว เราจะเอาไปโปรโมทที่ไหนได้บ้างครับ ดูเหมือนจะมีหลายช่องทางมากๆเลย
มีเยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงคือบล็อกหรือเว็บไซต์ส่วนตัว
บล็อกเว็บไซต์
ใช่ค่ะ เอาสคริปต์วิดีโอเราเนี่ยแหละ มาเรียบเรียงเป็นบทความ แล้วก็ฝังวิดีโอลงไปด้วย อันนี้จะช่วยเรื่อง SEO ได้ดีมากเลยนะ
SEO ที่ทำให้ติด Google ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีทั้งแบบฟรีนะ อย่าง Blogger หรือ wordpress.com หรือถ้าใครจริงจังหน่อยก็ทำเว็บของตัวเองไปเลยก็ได้ค่ะ
โอเคครับ นอกจากเว็บตัวเองแล้วพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ นี่ก็น่าจะเป็นช่องทางหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พวกโซเชียลนี่สำคัญมาก แต่ละแพลตฟอร์มก็มีจุดเด่นต่างกันไปนะคะ ต้องเลือกให้ถูก อย่าง Facebook ก็จะเน้นสร้างกลุ่มคุยกัน มี community
อืม
Instagram ก็เน้นภาพสวยๆ วิดีโอสั้นๆ สวยๆ X หรือ Twitter ก็จะไวเรื่องข่าวสาร ข้อความสั้นๆ เนาะ ส่วน TikTok นี่ก็คือวิดีโอสั้นสุดฮิตเลยตอนนี้
ครับ
แล้วเราควรเลือกยังไงดีครับ
ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับเนื้อหาเราแล้วก็คนดูของเราครับ อย่างที่คุณเซียนเป็ดแนะนำไว้นะครับ เช่น ถ้าจะไปโปรโมทใน Facebook Group หรือเว็บบอร์ดอย่าง Pantip เนี่ย
ครับ
ต้องเน้นให้คุณค่าก่อนเลย แบบเข้าไปตอบคำถาม ช่วยเหลือคนอื่น แบ่งปันความรู้ที่เกี่ยวกับช่องเราก่อน แล้วค่อยๆ แนะนำวิดีโอที่เกี่ยวข้อง อย่าแบบเข้าไปแปะลิงก์อย่างเดียวแล้วก็ไป อันนี้ไม่ work
อ๋อ เข้าใจเลย คือสร้างตัวตนให้เป็นประโยชน์ก่อน ใช่ค่ะค่ะ แล้วข้อดีมากๆของพันทิปนะ คือกระทู้มันติด Google ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
โห จริงเหรอครับ น่าสนใจมาก แล้วแพลตฟอร์มอื่นเหรอครับ อย่าง X หรือว่า TikTok
ค่ะสำหรับ X หรือ Twitter ก็เน้นสั้นๆ กระชับ ใส่ลิงก์วิดีโอ ใส่ภาพปกสวยๆ ดึงดูดหน่อย ใช้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้อง หรือถ้าเนื้อหาเรามันเข้ากับกระแสพอดี ก็อาจจะใช้แฮชแท็กที่กำลังฮิตได้เหมือนกัน
อืม
ส่วน TikTok นี่กำลังมาแรงจริง แหล่งรวมคนรุ่นใหม่เลยนะ ทำคลิปสั้นๆ ค่ะ ดึงส่วนเด็ดๆ จากวิดีโอ YouTube ของเรามาแบบเป็นตัวอย่างเรียกน้ำย่อยได้ดีมาก
ฟังดูดีเลยครับ แต่เหมือนจะมีข้อควรระวังเกี่ยวกับ TikTok นิดหน่อยหรือเปล่าครับ ผมเห็นใน Reddit เขาคุยๆกันอยู่
อ๋อ ใช่ค่ะ มีประเด็นน่าสนใจจาก Reddit เหมือนกัน คือการดึงคนจาก TikTok ข้ามไป YouTube เนี่ย เอาจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้ง่ายเสมอไปนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ คือบางคนทำแล้วสำเร็จนะ ได้ผู้ติดตามเพิ่มเยอะเลยแต่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่บอกว่าแบบแทบไม่ได้ผลเลย
ทำไมล่ะครับ
เหตุผลหนึ่งก็อาจจะเพราะอัลกอริทึม TikTok เองนั่นแหละค่ะ คือเขาก็อยากให้คนอยู่บนแพลตฟอร์มเขานานๆ เนาะ ไม่อยากให้คลิกออกไปง่าย
อ่า เข้าใจได้ครับ
ๆ ดังนั้นอาจจะต้องมองว่าการโปรโมทบน TikTok เนี่ย มันเป็นการสร้างการรับรู้มากกว่า คือ brand awareness ให้คนรู้จักชื่อช่องเรา เฉยๆ อาจจะไม่ได้คาดหวังยอด subscribe โดยตรงขนาดนั้น
อืม เป็นมุมมองที่น่าคิดครับ
แต่ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ คือต้องใส่ลิงก์ YouTube ของเราในโปรไฟล์ TikTok ด้วยนะคะ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นบัญชีธุรกิจก่อน แล้วก็ต้องบอกในคลิปให้ชัดเจนเลยว่า เออถ้าอยากดูตัวเต็มไปดูที่ YouTube นะ อะไรแบบนี้
ชัดเจนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีช่องทางอื่น ๆ อีกนิดหน่อยใช่ไหมครับ อย่าง Line OA
ใช่ค่ะ Line OA ก็ดีนะคะ ไว้เก็บฐานแฟนคลับ ส่งข่าวสาร หรืออีเมล list อันนี้อาจจะดูยากขึ้นมาหน่อย แต่ก็มีประโยชน์ระยะยาวมาก ๆ ค่ะ
ครับผม แล้วก็มาถึงอีกทางเลือกหนึ่ง คือใช้เงินช่วยเลย
ใช่ค่ะ การโปรโมทแบบเสียเงินที่เห็นผลเร็วที่สุดก็น่าจะเป็น YouTube Ads หรือการซื้อโฆษณาบน YouTube โดยตรงเนี่ยแหละค่ะ
Ads เนี่ย เหมือนต้องระวังเรื่องการตั้งกลุ่มเป้าหมายมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สำคัญสุด
ไม่งั้นอาจจะได้แค่ยอดวิวเยอะ ๆ แต่เป็นคนที่ไม่สนใจเนื้อหาเราจริง ๆ ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียกับช่องเราได้ในระยะยาวด้วยใช่ไหมครับ พวกค่าเฉลี่ยการดูอะไรแบบนี้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ต้องตั้งค่าให้แม่นยำที่สุด คือเราอยากได้คนที่สนใจจริง ๆ เนาะ ไม่ใช่แค่ตัวเลขวิวสวย
ครับ แล้วถ้าเทียบกับการซื้อโฆษณาบน Facebook ล่ะครับ มันต่างกันยังไงบ้าง
อ๋อ มีข้อมูลเปรียบเทียบที่น่าสนใจค่ะ คือ Facebook เนี่ยอาจจะได้ต้นทุนต่อวิวหรือ CPV ที่ดูเหมือนถูกกว่านะ เพราะเขานับแค่ 3 วินาทีก็เป็น 1 วิวแล้ว
แค่ 3 วิ
ใช่ค่ะ เหมาะกับการสร้าง awareness คือให้คนเห็นเยอะๆ เร็วๆ เหมือนเราไปแจกใบปลิวในที่คนเยอะๆ นะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้ว YouTube Ads ล่ะครับ
ส่วน YouTube Ads เนี่ย เขาจะนับเป็นวิวก็ต่อเมื่อคนดูอย่างน้อย 30 วินาที หรือดูจนจบถ้าคลิปมันสั้นกว่านั้น
โห นานกว่าเยอะเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เราได้ผู้ชมที่มีแนวโน้มจะสนใจเนื้อหาเราจริง ๆ มากกว่า เหมือนเราไปตั้งบูธในงานอีเวนต์เฉพาะทาง คนที่เดินเข้ามาดูคือคนที่สนใจเรื่องนั้นอยู่แล้ว โอกาสที่เขาจะกดดูคลิปอื่น ๆ ในช่องเราต่อก็สูงกว่าค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เข้าใจความต่างแล้ว ทีนี้พอเราโปรโมทไปแล้ว ไม่ว่าจะฟรีหรือเสียเงิน เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามัน work หรือไม่ work ต้องวัดผลยังไง
การวัดผลนี่สำคัญมากค่ะ ไม่ใช่แค่ดูยอดวิวอย่างเดียวนะ ต้องดูภาพรวมเลย
ครับ ดูอะไรบ้างครับ
ก็ต้องดูว่า เออคนดูคลิปเรานานแค่ไหน ค่า average watch time อะค่ะ แล้วก็มีส่วนร่วมเยอะไหม พวกไลค์ คอมเมนต์ แชร์อะไรพวกนี้
อือหือ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามีคนคลิกมาจากแหล่งที่เราไปโปรโมทจริง ๆ หรือเปล่า อันนี้ดูได้จาก traffic source ใน YouTube Analytics เลยค่ะ แล้วก็ดูค่า CTR หรืออัตราการคลิกเทียบกับการเห็นด้วย
ครับ
และแน่นอนที่สุดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ
แล้วเราต้องเลือกตัวชี้วัดให้ตรงกับเป้าหมายด้วยใช่ไหมครับ เช่นแบบ ถ้าแค่อยากให้คนรู้จักเยอะๆ ก็อาจจะดูยอดวิวกับ reach แต่ถ้าอยากให้คนมีส่วนร่วม ก็ต้องไปดู like comment แชร์อะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ เลือก KPI หรือตัวชี้วัด ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำหรับการโปรโมทครั้งนั้นๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับ YouTube มือใหม่เนี่ย การนั่งรออัลกอริทึมอย่างเดียวอาจจะไม่ทันใจจริง ๆ การที่เราลุกขึ้นมาโปรโมทช่องตัวเอง ผ่านช่องทางต่างๆ ที่มันเหมาะกับเรา โดยเฉพาะการเน้นสร้างคุณค่าให้กับคนในชุมชนนั้นๆ ก่อนเนี่ย ถือเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยเร่งการเติบโตได้จริง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะ คือแทนที่เราจะคิดแค่ว่า เอ๊ะ จะไปโปรโมทที่ไหนดี ลองถามตัวเองให้ลึกไปกว่านั้นอีกนิดว่า เนื้อหาชิ้นเล็ก ๆ ที่เราเอาไปใช้โปรโมทในแต่ละที่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น รูปภาพ หรือข้อความเนี่ย มันมีประโยชน์หรือมันน่าสนใจพอในตัวเองหรือยัง
ๆ อืม
ก่อนที่เราจะชวนให้คนคลิกไปดูตัวเต็มที่ YouTube นะคะ บางทีการสร้างคุณค่าณจุดที่เราไปเจอเขาครั้งแรกเนี่ย อาจจะเป็นตัวตัดสินเลยก็ได้นะคะว่า เขาอยากจะตามเราไปถึงต้นทางหรือเปล่า